เจสสิก้าไหวหรือเปล่า
โอ้ยไหว
ดูชิวอะเจสสิก้าแบบดูชิวเลยอ่ะมันไปแล้วนะเจส เจส
นี่คืออะไร เอาคืนใช่ไหม
สวัสดีทุกคนครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Channel Family วันนี้อยู่กับเจแปนพานุพันธ์
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้พาเจแปนมานะ
วันนี้ทำไมพี่นายต้องชวนผมมาที่สยามอเมซิ่ง
เพราะว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยมันกี่ปีแล้วที่เราไม่ได้เข้ามาที่แบบนี้เจแปนเที่ยวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เจแปน กูรีบพูดไปไหน เจแปนเที่ยวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
มาถือให้มาอ่ะ
โหถ้าที่นี่อ่ะนานแล้วพี่นานแล้วที่แบบว่าที่น่ารำคาญแบบเนี้ย
ไปจี้ตาเขาทำไมปากเขาอยู่นี่
เราตลกขึ้นทุกวันทุกวันนะ
ไปแต่ภาพพี่โหน่งก็เอาไม้จี้หูจี้ตาอย่างเงี้ย
เขาก็รำคาญไหม
กูก็รำคาญแทนพี่โหน่งเขาก็ทำไม่รู้เมื่อกี้
อะไรเธอรำคาญเหรอ
เอาแล้วมีเรื่องแล้ว
เป็น
มึงอย่าถอยมึงอย่าถอยกันกลางกูไว้
คือ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างคือนึกถึงตอนเด็กๆก็หัวก็ตาย
ยังหายก็ตัว หายก็ต่าง
หางก็ตาย
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่า
ใกล้ใกล้ใกล้จะตายแล้ว
สีก็ตาย อันนี้งงแล้ว
ไป
ยังหายก็ตัว
ตัวกระไห
อ๋อ
หายก็
ไดโนเสาร์
ตกใจทำไมอ่ะ
จะกลัวทำไมเวนอยู่ตั้งนานแล้ว
ถ้าเป็นไดโนเสาร์จริงนี่เขาตายเลย
ตาย
เขานิ่งมากเลย
นิ่งนิ่งไม่กลัว
มันต้องได้ยินเสียงมาก่อนอยู่แล้วอ่ะ
มันจะเป็นเสียงไงไดโนเสาร์เสียงไง
ไม่มันต้องมีเสียงเดินเสียงอะไรแบบเนี้ย
ไดโนเสาร์มีเสียงร้องไหม
ก้มก้ม
เออคงจะประมาณนี้แหละไม่เคยเป็นไดโนเสาร์เราไม่รู้จริงหรอก
ก้ม ก้ม
เสียงร้องไงเคยที่ดูในหนังมันร้องไง
มันไม่เคยร้องไดโนเสาร์อ่ะ
เหรอ
มันกินเลย เหมือนเสียงช้าง
พี่ผมกลับได้เลย
อยู่ก่อน แต่เจแปนเป็นคนจังหวัดอะไรนะจริงๆ
สิงห์บุรีฮะ
พื้นเพเกิดที่นั่น
เป็นเด็กบางระจัน
อยู่ๆก็อะไรถามเลยเหรอ
เอาเลยต้องบอกว่าเด็กคนนี้นะมีความก้าวไกลเจริญเติบโตได้อย่างเร็วมากๆสำหรับผมนะ
ครับ พูดเป็นนโยบายภาครัฐจริงนะ
เอาจริงๆตอนนี้เจแปนอายุเท่าไหร่
30ครับปีนี้31
30 31แล้ว
ครับ
ปีหน้า
มีบริษัทของตัวเอง
ใช่
ครับครับผมมี2บริษัท
บริษัทแรกก็คือ
มาแรงสตูดิโอหรือว่าบุฟเฟ่ชาแนลอันเดียวกัน
อ๋อบุฟเฟ่ แต่จริงๆแล้วมันชื่ออะไรจริงๆก่อนเป็นบุฟเฟ่
จริงๆมันคือบุฟเฟ่โปรดักชั่น
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ไปเปลี่ยน
เป็น
ชื่อให้มันรู้สึกว่าเข้าถึงกับแบบเอเจนซี่หรือว่าคนแบบทำงานวงการอะไรเงี้ยให้มันเข้าถึงหน่อย
อันนี้คือบริษัทแรก
มาแรงได้ยินเป็นแมลงนึกว่าแบบแมลงวันอะ
ใช่ มา แบบ มาแรง มาแรงเลยคือแบบ
ไปแล้วอันนี้คือถึงปากซอยแล้ว
อันนี้คือมาแรง
มาแรงแล้วแต่ถ้ามาช้าหน่อย อันนี้คือมาเบา
มาเบาๆ
เดินไปซื้อหมวก
ๆเฮ้ย
เฮ้ยคุยไปก่อน
เดี๋ยวไปซื้อพร้อมกันเดี๋ยวไปซื้อพร้อมกัน เอานี้ไปเลยไม่ต้องใส่ก็ได้นี่ชีวิตนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว ไฟเบอร์มันเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
กลัวเจ็บ
โห
ดูข้างหลังนี่
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะทำงานร่วมกันปะ
กูไม่ได้บอก
ฝั่งนี้บอกให้ชี้ตรงนี้
นี่
พอหันเสร็จปุ๊บโบ๊ะเลย
ไม่ไป
ทำงานเป็นทีมมั้ยเนี่ย
ไม่บริษัทสองที่เปิดมา
ไม่เราไปเล่นเลย
ตอนนี้นะกูไม่รู้กูจะต้องทำยังไงรายการเนี้ย
ไป ไปเลย
อีกคนนึงก็อยากจะเล่นเดี๋ยวค่อยถามต่อนะ
ไปเลย นะไปเล่นนี่ก่อน
ฟรีดอมฟรีดอมฟรีดอม
เอานี่ก่อนเลยนะ
เอาเลย เฮ้ย
มันถอยหลัง
มันไปทางไหนก่อนน่ะ
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
อ้าว มันไม่มีไอ้เกียร์ไอ้เดินหน้าเหรอ
ไม่มีถอยหลังก่อนแล้วเดี๋ยวเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังกลับอีกทีนึง
โอ้โหแล้วกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวพิเศษไป2อ่ะ
เรา
เอาเลย
จินตนาการว่ามันเดินหน้า
เราเอาก๋วยเตี๋ยวให้ลากรางไปเลย
คือลืมไปว่ายังไม่ได้ขี้ เฮียตุยเฮียเลยเฮียเลยตัวเนี้ย
ไม่ได้แล้ว
โอ้ยโอ้โห โอ้ยเฮียมาตีสัตว์ อย่างนี้แหละ ว้าวว้าวพุ่งไปเลยเฮีย มา เอาให้สาแก่ใจ เอาถอยหลังไปแล้วเฮียถอยหลังไปแล้ว โอ้ย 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 โอ้โห ไม่คิดว่าแม่งแรงขนาดนี้ไม่วิญญาณกูหลุดอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวยังอยู่วะ
ตอนนี้รวมแล้วไปจุกอยู่นี้แหละ ขี้แทบแตก เดี๋ยวเรามาดู reaction ตอนที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ว่าเป็นยังไงนะ
ดูว่ามันมีปฏิกิริยาอะไรแปลกๆที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นไง
สังเกตดีๆ
มันจะมีตอนหลังตกใจนะ
อันนี้เดินหน้าก่อน
ก็เอ้ย หรือมันจะแบบอย่างนี้หรือเปล่าแบบ
อ๋อไปไปมาๆงั้นน่ะเหรอ
อ๋อ ไปไปมาๆก่อน
โอ้ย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 
โอ้ย หน้าแม่งสุดอะแม่หน้าแม่งสุดอะ
โอ้ย
แล้วมีแต่หน้าผมอะ
ก็พี่จิ๊บพยายามเก่งไว้ตรงนั้นน่ะเพราะมันหล่นน่ะ
แล้ว
เดี๋ยวตอนถอยหลังปึ๊บลงมา
ผมว่าธรรมดาธรรมดา
ดูนะ
หน้าเราเหมือนสะใจมากที่แบบเอาผมมาแกล้ง
ผมคือคุณเป็นคนไม่กลัวอะไรไงคุณเจแปน
ดูหน้าเขาด้วย ลงแล้วลงแล้ว
ไปแล้ว
ลงแล้ว
ไป
ตาเลือก
เดี๋ยวขึ้นตอนตาเหลือกไว้ให้ตรงนี้ แค่แปะไป อย่างนี้ไปแล้วอ่ะเป็นการซ้อมตาย2 วิ ไม่รู้ตัวปะ
ไม่รู้รู้แต่ว่าเฮ้ยทำไมตามันลืมไม่ขึ้น
อยู่ๆมันก็ฟึด
ไม่ตามันแบบว่าตอนแรกอะมันลงมาใช่ไหมแล้วมันเหมือนว่ามันมีแรงจีแรงโน้มถ่วงของโลกอะแล้วทีนี้มันดันขึ้นไปอะมันเหมือนทุกอย่างอะมันถูกดึงลงมาให้หมดใช่แต่เหมือนเราฝืน
ฟึบ
ทีนี้มันก็กลายเป็น แต่หน้าเหี้ยมาก นี่อย่าไปบอกใครนะว่ามึงเล่นเครื่องเล่นแล้วไม่กลัว หลังจากที่พี่เข้าวงการปุ๊บเนี่ยเป็นยังไง
คือพี่เข้าวงการมาปุ๊บพี่ก็ไปมีโอกาสจากการเริ่มประกวดตลกก่อน
ประกวดตลกเลย
ประกวดตลกเลย
เหรอ
ใช่รายการใครเนี่ย
ก็เห็นอยู่ตรงกลาง
อยู่สัมภาษณ์กู
เป็นตรงกลางก็ต้องเป็นแขกรับเชิญแล้ว นี่คืออะไร
ทับไปทับไป แต่เนี่ยใส่ทั้งรองเท้าเลย
12 seconds later.
เย้
แบบนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะเอาคืน
เอาคืนใช่ไหม ถ้าสมมติย้อนไปนะ
คลิปช่องเจแปน
ของช่องผมไอแปน Channel เทปที่สัมภาษณ์พี่จี๊ดกับพี่นายก็แกล้งเขา ก็แต่งให้โดยที่แบบไม่รู้ตัว
ไม่ได้เอาลิปมาด้วยอ่ะ
นี่ เร็วรีบมา
ใจคอกะแต่งหน้าให้แล้วอะ
ก็เลยถามอยู่สักประโยคหนึ่งว่าเอาคืนใช่ไหม
เขาบอกว่าเฮ้ย ให้เจแปนแต่งเป็นเจสสิก้าได้ไหม
ใช่อยากมีเพื่อนอ่ะ
อยากมีเพื่อนสาว
จะเล่นอันนั้นน่ะ
โห
อยากเล่นอันนั้นอยากเล่นอันนั้น
ต้องขี้ก่อนเลยนะ เราจะขึ้นกันหรือยังเพื่อนสาว
ขึ้นได้เลย
เดี๋ยวเราจะไปขึ้น
ธรรมดา ธรรมดามาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะทำหน้านิ่งให้ดู
ทำแบบไม่มีกรีดการ์ด
เดี๋ยวจะเอาเนี่ย GoPro ล็อกเลยละทำหน้านิ่งๆแบบไม่สะทกสะท้านเลย เพราะว่าเสียวกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
โดนมาแล้วแบบนี้
ของฝรั่ง
โอ้ยฝรั่งเสียวมากเลยเหรอ
อันนี้แค่ของไทยไงของไทยมันเล็ก
แล้วของฝรั่งอ่ะ
ใหญ่ยาวด้วย
เฮ้ยนี่ของไทยนี่ก็ยาวแล้วนะที่เนี่ยยาวแล้วนะ
ก็ดูนี่ของไทยเป็นไงแดงๆม่วงๆ
ฝรั่งอ่ะ
ขาวจั๊วมาเลย
อ๋อ
จริง
เรื่องรางของเล่นใช่ไหม
ก็เนี่ยดูสิคนนั้นแหละ
เฮ้ยทำไมมันดูแบบว่าขึ้นช้าจังเลยอ่ะ
ก็เอานิ่งๆนะอันเนี้ย
เจสสิก้าไหวหรือเปล่า
โอ้ยไหว
ดูชิวเจสสิก้าแบบดูชิวเลยอ่ะเมื่อกี้เจแปนนะเจสสิก้า
อะไรนะ
เจแปนตาเหลือก
หรอ
เจแปนตาเหลือกเจสสิก้า
อีดอกมันอ่อน
พี่ว่าเจสสิก้าไม่มีตาเหลือกไม่มีอาการหรอก
ก็นิ่งๆเอานิ่งๆ
แต่เจแปนนะตาแทบถลนออกมา
อุ๊ยอันนั้นมันกระจอก
ไม่ได้แดกผมหรอก
นิ่งๆดีกว่าอันเนี้ย
สบาย
มีพิรุธนะ
เจ๊
ว่าไง มันสูงเนาะ
มีอะไรจะบอก
ว่า
มันไปแล้วนะเจ๊ เจ๊
อุ้ยจบแล้วเหรอ
จบแล้วดิ
ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้ตัวเลยไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
นี่มันเหี่ยวมากนะเมื่อกี้
มันเหมือนแบบปุ๊บเราก็มาจอดเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
งงอ่ะ
เฮ้ยนี่คือเสียวสุดเลยนะ
คือแบบเหมือนแบบจังหวะออกตัวแบบปุ๊บแล้วมันก็เหมือนแบบมันไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
เขาบอกเขาไม่รู้สึกอะไรเลยมันนิ่งมาก
ก็ได้ก็กลับไปเล่นอันนั้นอีกรอบหนึ่ง
ไม่รู้สึกเลย
แต่เจแปนนี่คือตาเหลือกอย่างนี้นะ
อีนั่นมันอ่อน มันกระจอก
แต่เจสสิก้านี่คือ
ครั้งนี้อะไรมีอะไรไหลวะ
เหมือนน้ำตาไหลน้ำตาไหลเลย
ลมมันเข้าตา
อีตอแหล
อ๋อ
เฉยๆแบบ
ใส่แว่นนะ
แพ้เฉยๆ
เดี๋ยวรอดูตาเหลือก
ตาเหลืองแน่เสียทรงเลยกูคลิปช่องตัวเองไม่เคยเสียทรงขนาดนี้มาก่อน
เขาไปกับสาวที่เขาหล่อมากเลยนะ
สาวไม่หล่อ
คือแบบแนวเกาหลีเลยอ่ะ
เกาหลีเลย
เอาแล้ว
เขาเป็นแบบโอ้แค่นี้แล้วเขาก็ไปซบสาว
เก็บทรงเลยนะครับผม ไอ้เจแปนฝากช่องหน่อยได้ไหม
มันใช่เวลาฝากตอนนี้ไหมเนี่ย
ไอแปน Channel
ครับผมก็ ช่องไอแปน Channel ครับเป็นช่องโอ้โหไอ้เหี้ย เป็นช่องที่แบบตีลังกาขนาดนี้เลยเหรอเฟซบุ๊กก็เอาไอแปน Channel
ไอบุ๊กไอแปน Channel แล้วอะไรอีกนะไอนี่ IG ด้วย
ไอเจแปน underscore พานุพันธ์
โอเค
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ล้างเลย
คือ
โอ้ย
ไป อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไป
ตีลังกาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยก๋วยเตี๋ยว โอ้ยก๋วยเตี๋ยวโอ้ย ตาเหลืองอย่างเงี้ยกู
ไอ้แบบตาเหลือก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าข้างโอ้ยถอยหลังนะ
ขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
เฮ้ยแฟนโอเคอยู่
โอ้ย
เฮ้ยอยู่
หนูว่าถ้ามันเร็วกว่านี้มันจะเสียวกว่านี้เนาะ
เหมือนมันกักกักหน่อยๆอะ
เนาะใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรเราไม่ได้นะ
ไม่ไอ้นี่มันรัดท้องด้วยอ่ะมันเลยทำให้เราแบบผะอืดผะอมปะ
เรียกได้ว่า เลือกตกหัว
อ่ะฝากช่องเจแปนหน่อย
สมองเหลวไปหมดเลย ถ้าฝากช่องอ่ะขออันนี้สักรอบได้ไหมไอ้อันนี้สักรอบหนึ่ง
ไป ร้องขอนี่เขาร้องขอเองเขาขอเองนะ ถ้าปิดท้ายด้วยรถไฟตีลังกาอันแรกอีกรอบนึงเนี่ยคุณรถไหวไหมคะ
ถ้าไม่เล่นอันนั้นเอาไหว
แต่ตอนนี้
มันช้า
งั้นผมกับเจแปนประเดิมปิดท้ายกัน
ไป เดี๋ยวรอ
โอเค
ไปดิ
ไปสิ
กลัวอะไร
แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติพอลงมาแล้วไหวค่อยไปเล่นกับหนูอีกรอบ
What the fuck
โหกูต้องขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
ไป
เดี๋ยวไปฝากช่องบนนู้น
เดี๋ยวไปฝากบนนู้นเลย
พูดฝากช่องปิดตัวตรงนู้น
จบตรงนู้น
ไปปิดตรงเขาดิลงมาปิด
เดี๋ยวลงมาปิดเลย หนูไปดักรอตรงนู้นกับปอน
ทำไมอ่ะ
เพราะจะไปลงตรงนู้นปุ๊บพอลงมาได้ปุ๊บ
ปิดเลย
ปิดตัวเลย
โอเคไหม
ได้
เอางี้เลย
โอเค
ไป
ไม่เอาหนูไม่ถือ
อ่ะ เลเก้
นี่เขาร้องขอแบบสองคนไหมพี่
ขอเลยอ่ะขอเลยแก้มือหน่อยดูซิว่าครั้งเนี้ยพี่นายอ่ะตาเหลือกไหม
อ้าวรอบที่แล้วเราขึ้นนี่คือหน้าสุดรอบนี้หลังสุดมันจะเป็นยังไง
ใช่
ไหวหรือเปล่าถามใจดู
จุกรู เอานะฮะขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนี้ด้วย
ครับผม
นะครับผมก็
เจ แปนมีอะไรให้ติดตามบ้างมีไอจีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็มี IG ฮะ japan_ พานุพันธ์นะครับผมแล้วก็
ครับผม
YouTube
อยู่
ไอแฟน Channel
อะไรอีก
นะฮะแล้วก็รายการตัวเองแล้วก็เดอะคิวปิดของเราครับ
พูดมา เอา
นะฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป
ทุกช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ทั้งหมดเลย
ครับผม
มีหมดทุกอย่าง
สบาย
นะฮะแล้วก็รายการนี้ด้วยนะครับรายการสัมภาษณ์ของช่อง
นาย Channel Family
ก็ติดตามไปด้วย
ไอ้ มันมาไวมาก นะครับผม มันมา
อะไรอ้วก
อ้วกมาสาแก่ใจเจ้าไหม ขอบคุณเจแปนมากๆนะครับผมน้องชายขอบคุณมากวันนี้ที่ร่วมสนุกกันฝากกดติดตามครับช่องนาย
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ชายครับขอบคุณครับ
Channel Family ครับผม
ครับผม
แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจด้วยครับผมนายจี๊ดเดอะแฟมิลี่คลิปหน้าเราจะไปหาใครทำอะไรวันนี้ เราสามคนไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายโชคดีจุกรูจุกรู
เป็นทนายเดชาเหรอ
เอ้าทนายเดชาไปหนึ่ง
ทุกรูอ่ะ